สวัสดีครับ ผมไปดูช่อง YouTube ของ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ วิธีการตั้ง แบตตาเลี่ยนนะครับทำยังไงไม่ให้กิน หนังกินหัวนั่นเองนะครับ ก็เลยมาผมก็มีแบตตาเลี่ยนอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็เลยมาดูนะครับ ดูฟันนะครับ เขาว่า เขี้ยวฟัน ตรงบริเวณนี้ถ้าด้านบน นะครับ สูงกว่าด้านล่างจะทำให้ กินเนื้อกินหนัง มาดูของตัวเองก็ เกือบเท่าๆกันนะครับ ส่วนการตั้ง นะครับ ก็จะ ตรงบริเวณ เขี้ยวด้านบนตัวที่1จะเท่ากันกับ เขี้ยวเล็ก ของด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมา ชนกับตรงนี้ตรงนี้ตั้งถูกนะครับ แต่ว่า จะมองเห็น ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเท่ากันนะครับ ทำให้เกิดการกิน ขูด เนี่ยขูดหนัง เห็นไหมครับเป็นรอยนะครับ นี่ แหลมมากนะครับแหลมแหลม เดี๋ยวเราจะมาตั้งนะครับ มือใหม่ครับมือใหม่หัดขับ ตัวนี้ซื้อนานแล้วนะครับไม่รู้ยี่ห้ออะไร ตัดได้แป๊บเดียวก็ร้อนนะครับ <laughs> เราก็มาทำความสะอาดด้วยเนาะ เนี่ย สกปรกกันทั้งนั้นนะครับ เห็นในคลิปบางคนเขาก็ ล้าง ด้วยน้ำมันนะครับหรือว่าแอลกอฮอล์เนาะ ตอนนี้ก็จะใช้ความเร็วในการทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นการประกอบนะครับ อันนี้ฟันล่าง เอาฟันบน ฟันล่าง ยึดน็อตไว้ก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า ทำการตั้ง ฟันได้นะครับ ส่วนมาก ผมไม่ใช่ ช่างตัดผมนะครับ ตัดแถวบ้านนะครับให้พี่น้องให้ลูกให้หลาน เขาบอกว่าให้ตั้งฟันให้ ฟันแรกเสมอกันกับ นะครับผมได้ทำการ ตั้งนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับในคลิปที่ เขาทำกันนะครับเนื่องจาก น่าจะเป็นกับฟัน รองมัน ไม่เหมือนกับในคลิปนะครับ ถ้าผม ในคลิปของคนอื่นนะครับ จะให้ฟันรองตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาชิดตรงนี้นะครับถ้าชิดตรงนี้แล้วตรงนี้มัน ฟันเขี้ยวสุดท้าย มันจะ ออกมาตั้งสอง ฟันบนนะครับออกมาตั้งสองอันนะครับติดกับฟันล่างตัวใหญ่ ก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะ แต่งให้มันเหมือนในคลิปนะครับ ผมก็เลยปรับ ให้มัน ฟันตัวที่หนึ่งด้านบนให้มันติดกับฟันล่างตัวใหญ่นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะติด ฟันบน ตัวเล็กก็จะติดกับฟันใหญ่ตัวล่างนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ และผมก็จะตั้ง ให้เขี้ยวมันอยู่ประมาณ ครึ่งเซนนะครับแล้วก็จะทำการขัน ทำการตั้งอยู่นานพอสมควรนะครับแต่ว่า ยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ ในคลิปฟันเล็กข้างบนนะครับจะอยู่ใน ร่องตรงกลาง ฟันล่างนะครับ แต่ว่า ผมพยายามปรับแล้วนะครับไม่ได้นะครับ มันเหวี่ยงเยอะเกินไปนะครับ ถือว่าเหวี่ยงเยอะนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการล็อกเลยนะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ตามที่ เขารีวิวไว้ ถ้าขันเสร็จแล้วด้านบน ขยับขึ้นมาอีกแล้ว ก็ต้อง ปรับใหม่ ฟันล่างฟันบนนะครับ ประมาณ ครึ่งเซน ให้มีระยะห่างนะครับ ฟันบนกับฟันล่าง ทำการทดสอบเลยครับ ทำการทดสอบ กับขนขานี่แหละครับ โอเคครับ เข้าครับ เข้าครับ เข้าอยู่แต่ก็ไม่ ตัดขาดนะครับ ขาดอยู่ แต่ก็ไม่เจ็บ นะครับ ได้โอเคครับผ่านครับผม อันนี้เราก็มาทำตาม คลิปที่พี่ๆช่างเขาสอนกัน นะครับผม ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นะครับ เราไปตั้งฟันมาใหม่นะครับ คราวนี้เรามาตัดจริงนะครับ เรามาตัดจริงนะครับ มันจะกิน เข้านะครับ นี่ก็คือ ลองทรงสูงนะครับ โอเคครับ พอได้นะครับ ไม่มีการเจ็บ เราตั้งฟันมาแล้วดูเหมือนจะเข้า โอเคครับ ผ่านครับผม